ตอนนี้ปะแป้งพาทุกคนมาที่วัดมณีวงศ์นะคะ ซึ่งก็ขอเริ่มต้นด้วยก็ต้องไปเข้าห้องน้ำก่อน อยากบอกว่าห้องน้ำสะอาดมากๆ นี่ฆ่าเชื้อด้วย ด้านในนะคะก็จะเป็นไหว้พระประจำวัดของที่นี่ก่อนนะคะ ซึ่งด้านในเนี่ยจะมีดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธาสังฆทานก็ตามกำลังศรัทธาเช่นเดียวกัน แต่ว่าเขาจะจุดแต่เทียนนะคะ ไม่จุดธูปนะคะ แล้วก็มีดอกไม้ให้ค่ะ ตอนนี้นะคะป้าแป้งก็กำลังจะพาทุกคนเข้าไปสู่ด้านในของถ้ำพ่อปู่แม่ย่าพญานาคแล้วค่ะทุกคน ที่นี่ต้องมาค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าปู่โสมเจ้าทรัพย์สมบัติเยอะมาก เราจะต้องมาขอเงิน
นะครับเป็นเจ้าสาวมงคลได้นะครับ หรือว่าจะร่วมเป็นเจ้าภาพ
ท่านรวยมาก
ขยับเข้ามาใกล้ๆเลยนะครับ